ค่ะ Ban Som Channel นะคะ วันนี้เรามาอยู่หลังมช.กัน มาที่โมเล
มอค่ะ พูดดีๆ
<laughs> มอค่ะ <laughs> เป็นตลาดค่ะ
เป็นอะไรคะ
ตลาดอาหาร ขนม
อ่า
เสื้อผ้า เป็นตลาดเล็กๆที่น่ารักมากเลยค่ะ มีที่จอดรถนะคะ เราขับรถเข้ามา เราก็เข้ามาจอดรถได้เลย
อยู่ที่ไหน
ฟรีค่ะ parking
อยู่ที่ไหนคะเนี่ยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่หลังมช.ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ CMU
ถนนอะไรคะถนน
ถนนชื่อถนน ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ <laughs> ถนนหลังมอที่เข้าคันคลองค่ะ ขับรถตรงมาได้เลยนะคะ เราจะเห็นลานกว้างๆที่เคยใช้เป็นที่สถานที่ถ่ายรูปนะคะ รับปริญญาจะมีดอกสวนดอกไม้เต็มเลย ตอนนี้ได้ถูกเปลี่ยนแล้วเป็นตลาดมอ มอเล
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ขายอะไร
เป็นตลาดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับการวัดไข้ก่อน ในช่วงของโควิด แล้วก็แอลกอฮอล์ค่ะแล้วเราก็จะเจอร้าน
อ่า เดี๋ยวคร่าวๆคือเขาขายอะไรบ้างเมื่อกี้ที่เดินดูมา
เขาขายอาหาร ขายขนม ขายน้ำดื่ม ขายของแบบเสื้อผ้าทุกอย่างค่ะ everything
อ่าเรา เข้าไปดู
you can see เข้าไปเลยค่ะ เที่ยวกัน โอ้ร้านแรกนะคะ เป็นโตเกียว โตเกียว โตเกียวโบราณ โตเกียวยักษ์ ขอบอกว่าคนต่อคิวเต็มเลยค่ะ ต่อมาก็เป็นเฟรนช์ฟรายชีสค่ะ และแล้วเราก็มาเจอไข่ปลาหมึกนะคะ ไส้กรอกอีสาน ปูปังไส้ทะลักค่ะ นี่ลูกชิ้นยำฟรีนะคะ กุนเชียง ผัดไทยค่ะ ร้านโคตรยำ บรรยากาศนะคะ รอบๆหาที่นั่งได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ ต่อไปก็เป็นร้านเครปนะคะ ดูเครปกันไส้อลัง ราคาเริ่มต้นที่ 25 บาทค่ะ แล้วก็น้ำมะพร้าวสดค่ะ โอ้อันนี้เป็นมันนะคะ แล้วก็ข้าวโพดค่ะ เสร็จแล้วก็ข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ กับข้าว อาหารเหนือนะเจ้า นมจีน นี่เคบับไหมคะ 69 บาทค่ะ นั่นแน่ แล้วเราก็มาเจอกับร้านค่ะ น่ารักมาก ขายชา ไข่หงส์ โอ้พิซซ่าค่ะ พิซซ่าเวียดนาม ร้านนี้ก็น่าทานมากนะคะ ขอบอก อันนี้ก็ขายอาหารบนรถนะคะ แล้วก็เราก็จะพบเจอกับอาหาร ที่อยู่กับ บนรถน่ารักน่ารักนะคะ หลากหลาย ชานมชาไข่มุก ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็มีที่นั่งให้เรานั่ง แต่แต้วลองเข้ามาเที่ยวกันนะคะ นี่และโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่นั่งแบบชิลๆนะคะ นี่ร้านนี้นำเสนอค่ะ ต๊อกบกกี เข้าไปถามแล้วนะคะ เขาบอกว่าเซต2คน 200 299 4คน 368 บาท มีอาหารเป็นเซตให้ เสียดายไม่มีโซจูนะคะ น้ำดื่มฟรี <laughs> เข้าอยู่ข้างนอกก็ฟินค่ะ อยู่เข้าไปข้างในก็ฟินค่ะ เหมือนเที่ยวเกาหลีเลยนะคะ เหมือนทั้งทานที่เกาหลีเลย ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นะคะที่ ร้านอาหารที่อยู่บนรถนะคะ น่ารักทุกร้านเลย น่าทานมากๆนะคะ ต้องลองมาชิมกันดูเองนะคะ ก็วันนี้ก็ ขอจบ แลนด์มาร์คใหม่ของเชียงใหม่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ น่ามาเที่ยวชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ้านส้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ